เลือกเบอร์2นะครับ อย่ามัวนับมัวนั่งเกรงใจ นายกถึงเวลาเปลี่ยน กราบเรียนนะช่วยกันเลือกไป เลือกนายกช่วยกันน้องพี่ เปิดโอกาสให้กับคนดีไม่ต้องรอ4 ปี เป็นคำตอบสุดท้าย
ซื่อสัตย์จริงใจโปร่งใสพัฒนาทีมธนพรรวมพลังเลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวงเลือกธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2เบอร์2เบอร์2กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลทุ่งหลวงที่เคารพรักวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเป็นวันสำคัญที่พ่อแม่พี่น้องจะต้องออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเพื่อเลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวงเลือกตั้งครั้งนี้เลือกคนทำงานมีความรู้มีวิสัยทัศน์พร้อมพัฒนาบ้านเราเลือกเบอร์2เบอร์2เบอร์2ธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวงธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2ทีมธนพรรวมพลังซื่อสัตย์จริงใจโปร่งใสพัฒนาธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2จริงใจอาสาพร้อมประสานการพัฒนาจบการศึกษาปริญญาตรีคณะวิทยาการจัดการทั่วไปสาขาการตลาดอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลทุ่งหลวงประธานคณะกรรมการพัฒนาบทบาทสตรีตำบลทุ่งหลวงคณะกรรมการไกล่เกลี่ยภาคประชาชนตำบลทุ่งหลวงธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวงคนใหม่ธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2ธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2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 
หากว่าคุณรักฝากกับพี่น้อง เลือกเข้าไปรับรองไม่มีติ เลือกเป็นนายก เลือกเบอร์สองสิ คนพื้นที่ทำงานแถมว่องไว เข้าในคูหากาต้องเบอร์สอง เลือกคนดีใช้คล่องแถมพึ่งได้ ถึงเวลาแล้วช่วยกันร่วมใจ เลือกนายกคนใหม่ต้องเปลี่ยนแปลง เบอร์สอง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 เลือกมาสิ นายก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  เลือกมาสิ เบอร์สอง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 เลือกมาสิ นายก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  เลือกมาสิ
ซื่อสัตย์จริงใจ โปร่งใสพัฒนา ขอโอกาสรับใช้พี่น้องชาวตำบลทุ่งหลวง เลือกธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวง พร้อมด้วยทีมงานฝ่ายบริหารที่มีความรู้ความสามารถ และมีประสบการณ์ด้านการบริหารงานที่เป็นมืออาชีพ อดีตสจกฤษณะพลอยชุม และณัฐีลอยลม กล้าคิดกล้าทำกล้านำพัฒนา พร้อมแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาตำบลให้ยั่งยืน คนตรงโปร่งใส เปิดใจรับฟังทุกปัญหาสู่การพัฒนา 5 นโยบายหลักที่ส่งเสริมสนับสนุนและผลักดันให้กับประชาชนตำบลทุ่งหลวง ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน นโยบายด้านการศึกษา กีฬา วัฒนธรรม สังคม และพัฒนาคุณภาพชีวิต นโยบายด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นโยบายด้านการพัฒนาและโครงสร้างขั้นพื้นฐาน นโยบายด้านการเมืองการปกครองท้องที่ท้องถิ่น โดยนำสิ่งดีๆทั้ง 9 ด้าน 9 ดี มาเรียงร้อยเป็นเรื่องของการพัฒนาให้ทุ่งหลวงน่าอยู่ทันสมัยและยั่งยืน อาทิเศรษฐกิจดี การศึกษาดี การสาธารณสุขดี การท่องเที่ยวดี สิ่งแวดล้อมดี เทคโนโลยีดี การบริหารจัดการที่ดี โครงสร้างขั้นพื้นฐานที่ดี และการกีฬาและวัฒนธรรมดี ธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2อย่าลืมวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น เลือกนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวง เลือกเบอร์2กับเบอร์2ธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อย เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวงเบอร์2ธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2ธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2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 
ยายแหลมเชิญชวนหนุ่มสาวพวกเราต้องช่วยกันออกไป เลือกตั้งนายกนั้นไงเบอร์สองจำไว้เลือกไปและดี เป็นกันเองแถมยังติดดินเรื่องโกงเรื่องกินนะรับรองไม่มี
พร้อมรับฟังแก้ไขปัญหา เน้นการพัฒนาที่ยั่งยืน ธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อย เบอร์2คนบ้านเราเข้าใจเข้าถึงเป็นที่พึ่งของประชาชนชาวตำบลทุ่งหลวง อยากเห็นการทำงานที่โปร่งใส อยากได้นักพัฒนาตัวจริงที่จริงใจและตั้งใจเข้ามาอาสา 30 มีนาเข้าคูหากาเบอร์2เลือกเบอร์2ธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวงธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2เบอร์2เบอร์2 ประชาร่วมทำผู้นำร่วมคิดพันธกิจคืองานพัฒนาเลือกเบอร์2กับเบอร์2เลือกธนพรเรื่องพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวงคนตรงโปร่งใสเปิดใจรับฟังทุกปัญหาสู่การพัฒนา5นโยบายหลักที่ส่งเสริมสนับสนุนและผลักดันให้กับประชาชนตำบลทุ่งหลวงให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนนโยบายด้านการศึกษากีฬาวัฒนธรรมสังคมและพัฒนาคุณภาพชีวิตนโยบายด้านการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนโยบายด้านการพัฒนาและโครงสร้างขั้นพื้นฐานนโยบายด้านการเมืองการปกครองท้องที่ท้องถิ่นโดยนำสิ่งดีๆทั้ง9ด้าน9ดีมาเรียงร้อยเป็นเรื่องของการพัฒนาให้ทุ่งหลวงน่าอยู่ทันสมัยและยั่งยืนอาทิเศรษฐกิจดีการศึกษาดีการสาธารณสุขดีการท่องเที่ยวดีสิ่งแวดล้อมดีเทคโนโลยีดีการบริหารจัดการที่ดีโครงสร้างขั้นพื้นฐานที่ดีและการกีฬาและวัฒนธรรมดีโปรดเลือกธนพรเรื่องพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวงธนพรเรื่องพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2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 
เลือกคนไกลตัวยามมัวเกรงใจเบอร์สองนั่นไงช่วยกันเลือกไปรู้ใจคุ้นเคยเลือกเลยเลือกเลยให้เป็นนายกเลือกเบอร์สองเนอกาเบอร์สองเด้อชอบเบอร์สองเนอกาเบอร์สองเด้อชอบจริงๆเลือกเป็นนายก
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักบ้านเรายังมีปัญหาอีกหลายด้านที่รอการแก้ไขมีงานพัฒนาอีกมากมายที่ต้องการผู้มีความรู้มีวิสัยทัศน์เพื่อเข้ามาทำงานเลือกเบอร์2กับเบอร์2ธนพรเรื่องพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2เป็นนายกเทศมนตรีหญิงคนแรกของตำบลทุ่งหลวงธนพรเรื่องพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2เลือกตั้งครั้งนี้เลือกคนดีมีคุณภาพพร้อมทำงานประสานความเข้มแข็งของชุมชนคนทุ่งหลวงเลือกธนพรรวมพลังเข้ามาทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลทุ่งหลวงเลือกเบอร์2ธนพรเรื่องพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อยเบอร์2เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวงคนใหม่พ่อแม่พี่น้องชาวตำบลทุ่งหลวงที่เคารพรักทุกท่านอนาคตของตำบลทุ่งหลวงของเราอยู่ในมือของท่านวันอาทิตย์ที่30มีนาคม2568เวลา 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเป็นวันที่ทุกท่านได้ตัดสินใจอีกครั้งโปรดออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไปช่วยกันเลือกผู้นำคนใหม่ที่มีความซื่อสัตย์จริงใจโปร่งใส และพร้อมพัฒนา ธนพรรวมพลัง พัฒนาให้ก้าวหน้าและยั่งยืน ฝากแรงเชียร์แรงใจ เข้าคูหากาเบอร์2เลือกเบอร์2ธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อย เบอร์2เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวงคนใหม่ เพื่อพี่น้องชาวตำบลทุ่งหลวง มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เลือกธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อย เบอร์2เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งหลวง ธนพรเรืองพยุงศักดิ์หรือผู้ใหญ่อ้อย เบอร์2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 
โปรดช่วยรักษาคนดี เชิดชูคนที่เสียสละ ไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาจนท้อใจ โปรดช่วยรักษาคนดี เบอร์สองคนนี้ท่านพึงได้ ส่งเสริมเบอร์สองให้มีชัย เพื่อให้ใครๆอยากทำความดี